ต้มปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่คักเลย
ใส่กันได้ว่าใจมันเอง
ตัวอย่างไงแล้วครับพี่น้อง
สมแล้ว
ใส่หมูแดงนะครับเด้อนี่ต้มยำใส่หมูแดงครับนี่
เนื้อหมูแดงแน่นอน
ให้หมูแดง <laughs> หมูแดงก็ใส่ถุงปุ๋ยมาแต่หน้า ต้มหม้อย่างไงนะครับเด้อนี่ ให้เบิ่งให้คนนะคนให้พี่น้องเบิ่งนะ ปลาตัวใหญ่วะ นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่แล้วครับเหมือนใบบางม่วง มดแดงอยู่ในต้นม่วงครับ หาปรุงหอมบ่บัดนี้ฮะหาตัวอะไรพี่อันนี้ตะหลิว
ชิมก่อน
เอาซิมก่อนบ่หาซิมเบิ่งแซ่บบ่
เจ้าเริ่มจอกเกี่ยวใส่มันนี้
ใส่เกลืออย่างเดียวได้หมดนึง
พาลูกพาหลานไปวานอยู่หน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวปิ้นมันนำครับ ตัวที่บ่ทันเฮ็ดกับเขาวเด้อครับเด้อ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพอได้แบ่งปันกันกินอยู่ โอ้โหตัวใหญ่ครับพี่น้องเบิ่ง
เอาชูรสเนี่ย เดี๋ยว
โอ้โหออกออก โอ้โหออกแล้ว มันตื่นครับพี่น้อง จับใส่ด้วยวันนี้ <laughs> อ่าใส่ขึ้น
โอ้ยท่านเปิดปลาคนใหญ่รุดเร็ว
ตื่นโอ้ ไปวานมาแต่หน้าครับพี่น้องนี่กะหมานอยู่ครับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่
ปิดปิดทางนึงก่อน
ปลาตื่นมัน
ไม่ก็จับปลาทั้งบกเลยนะมันบก
ปลามันสิเหงาเด้อบัดนี้
ใส่รสดีป่ะนี่
เอาใส่หยังก็ใส่เลยแล้วแต่มัก
ใส่ผงชูรสกับพอ
กำลังต้มกันกินอยู่ครับพี่น้องต้มมานี่ต้มปลาสู่กันกินอยู่ครับ
ใส่เกลือเด้อ ใส่เกลือครับ ผงชูรส
เออ กำลังถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ
ใส่มดแดงครับ
ใส่หมูแดงได้เลย
เดี๋ยวนกกับสิทายกันได้ป่ะนี่
เออ
โอ้ยชีวิตตีคอนเทนต์
เออ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ได้เนี่ย
ไปวานอยู่หน้าครับพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ มื้อนี้วันหยุดเพิ่นครับบุตรลูกหลานหยุดหลายคนก็เลยพากันไปหน้าครับพี่น้องไป หาอยู่หากินอยู่หน้า แต่ว่าก็เอามาต้มอยู่เฮือนคือเก่านั่นแหละครับ แซ่บแล้ว
ยัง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 
หม้อเดือดๆเลย
เข้มบ่
เต้าย่างครับนี่สิเฮ็ดแปะซะน้ำมื้อแลง
ไปชูรสอีก
เอ้าไปสะตรงอย่างนั่นนะ
ใส่ ใส่หลายเอาได้ป่ะนี่
ย่างก็ได้นึ่งก็ได้แล้วแต่มัก
ไปสะต้องย่างแล้วเขา
อืมย่างก็ได้
นั่นแหละ
นึ่งก็ได้แล้วแต่เฮาสิมักนะ
ไปกินอยู่นั่นแหละแม่
ครับพี่น้อง
เอายังใส่หอมได้ป่ะเนี่ย
มาครับปุ้งปุ้ง <laughs> มากินน้ำกันนะครับ เด้อนี่มาตุ่มโมโฮมกันครับ
ที่บักขามบ่น
อื้อใส่มาข้ามอีกบ่
คอนเทนต์คอนเทนต์
ครับ ขอฝากคลิปไปสำนีก่อนครับพี่น้อง
คอนเทนต์เอาคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์เอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์เพิ่น
แล้วยังตักใส่ถ้วยยังปรุงไว้อีก
อาปุ้งให้พี่น้องเบิ่งกันนะเอา
ใส่ไปโลด
แทใส่เลย
ฮัลโหลฮัลโหล
เออโอ้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง
ได้เวลาแล้ว พร้อมแล้วนี่ใส่หอมใส่หยังเรียบร้อย
ใหญ่อีหลีครับตัวละสามลูกก็มีอยู่สองตัวครับพี่น้อง
หมดแดงก็ใส่เรียบร้อยแล้ว สับตอนนี้ฟังเสียงผู้ใดเด้อตอนนี้
ครับขอฝากคลิปไปสำนีก่อนครับพี่น้อง
คอนเทนต์ไฟคอนเทนต์มันเด้อ
เนาะเฮาอาทาย